ก็สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านสวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาชมตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเด่นบน 3 ตัวนะครับ งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับที่ จะดูผลนะครับว่าสูตรมันจะเดินดีไหมนะครับ สถิติก็ย้อนหลังไป 10 งวดก็ เข้าทุกงวดนะครับ เด่น 3 ตัวมา 1-2 ตัวนะครับ ก็มาดูกันนะครับวิธีคิดนะ <coughs> ผมใช้หลัก 10 นะครับ หลัก 10 2 ตัวหน้าไอ้2ตัวล่างนะฮะหลัก 10 2 ตัวล่างนะครับ บวกกับหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่ 1 เป็นตัวคำนวณนะครับ เรามาดูกันครับ ผลลัพธ์ก็เท่ากับ x 1นะครับ x 2 x 2ก็บวก1นะฮะ แล้วก็ x 3ก็ บวก2นะครับ เด่น3ตัวนะฮะมาดูกัน <coughs> สูตร 10นะฮะ10กับ100นะฮะ12ตัวล่างกับ100นะฮะ วันนี้ก็จะได้6บวก1นะครับท่าน6บวก1นะ6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เป็น8นะครับ8บวก2เป็น10นะฮะเอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข0นะครับ เด่น780นะครับเด่นบนนะเด่นบน3ตัว ผลรางวัลงวดต่อมาออก227นะครับ227งวดนี้ก็7 7มานะครับในงวดแรกเนี่ย งวดแรกของปีเลยนะครับ7มานะ หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมา สูตรได้0บวก2นะครับ0บวก2เท่ากับ2นะฮะ2บวกเพิ่มเป็น1เป็น3นะครับ3บวก2ได้5นะครับได้เด่น2 3 5นะครับ ตัวนี้บวก1นะฮะอันนี้บวก2นะครับสูตรนะ เด่น2 3 5ผลรางวัลออก403นะครับวันนี้403นะ403นะครับ ก็เข้าไปที่เลข3นะครับนี่ <coughs> หลักหน่วยนะฮะ งวดที่3สูตรได้9บวก9นะครับ9บวก9เท่ากับ18นะฮะ18ฉะนั้นเด่นตัวแรกของเราคือเลข8นะฮะ เด่นตัวที่2บวกเพิ่มเป็น1เป็น9นะครับเด่นตัวที่3 9บวก2ได้11หรือ1นะครับ ก็จะได้เด่น8 9 1นะครับเด่นบนในงวดถัดไปนะ3ตัวบนงวดต่อมาออก938นะครับ938งวดนี้ออก วันนี้มา 2 ตัวนะครับ 8 กับ 9 นะครับนี่ มา 1-2 ตัวนะครับ วันนี้มา 2 ตัวนะ ต่อมาสูตรได้9บวก2นะครับ9บวก2เท่ากับ 11 นะครับ ฉะนั้นเด่นตัวแรกของเราคือเลข 1 นะครับ1บวก1ได้ 2 2บวก2ได้4นะครับ ได้เด่น 1 2 4 นะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก 4 4 6 นะครับ 4 4 6 ก็เข้าไปที่เลข 4 นะครับวันนี้นะ10หลักร้อยนะครับ 2 ตัวนะฮะ มา 1 ตัว 2 ตำแหน่งนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดต่อไปกัน สูตรได้7บวก7นะครับ7บวก7เท่ากับ14นะครับ14ได้4เด่นตัวแรกนะฮะ เด่นตัวที่2บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7เด่นตัวที่3นะครับ ได้เด่น4 5 7นะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาออก095นะครับ095วันนี้ก็ เลข5นะครับ เข้าไปที่เลข5นะฮะ เลขเด่นของเรานะ ชัดๆไหมครับเห็นไหม งวดต่อมา สูตรได้2บวก4นะครับ2บวก4นะ เท่ากับ6นะครับ เด่นตัวแรกเลยเป็น6เด่นตัวที่2บวกเพิ่ม1เป็น7นะครับ เด่นตัวที่3เด่นตัวที่3บวกเพิ่ม2เป็น9ได้เด่น6 7 9นะครับ6 7 9ผลรางวัล3ตัวบนงวดต่อมาออก5 6 7นะครับ5 6 7หน้า งวดนี้เข้าไปที่เลข6กับเลข7นะครับ6 7 9นะ เข้า6 7นะครับ2ตัวนะครับ สูตรนี้มา1-2ตัวนะครับมาดูงวดต่อไปกัน เหมือนเดิมครับงวดต่อมาได้2บวก4นะครับ สูตรได้2บวก4ก็เท่ากับ6นะครับ เด่นตัวแรกเด่นตัวที่2นับเพิ่มไปเป็น7นะครับบวก1นะฮะ7บวก2ได้9นะครับ เด่น6 7 9นะครับงวดนี้ผลรางวัลงวดต่อมาออก9 6 7นะครับ9 6 7โอ้งวดนี้มา3ตัวเลยท่าน6 7 9นะครับงวดนี้มา3ตัวเลยนะครับ ครบเลยนะฮะ9 6 7อ้าว3ตัวไป1งวดนะครับ มาดูงวดต่อไปกัน งวดต่อมาผลรางวัลนะครับ เราได้เลขคำนวณคือเลข 6 กับเลข 8 นะครับ6บวก8นะครับได้เท่ากับ14นะ14เด่นตัวแรกของเราคือเลข4 4บวก1ได้5เด่นตัวที่2 5บวก2ได้7เด่นตัวที่3นะครับ ได้4 5 7นะครับผลรางวัลงวดต่อมาออก3ตัวบน2 5 8นะครับ2 5 8งวดนี้มาตัวเดียวนะครับเลข5นะ ตัวเดียวจะสังเกตว่าไอ้4 5 7เนี่ยก็งวดที่แล้วก็095นะครับ วันนี้4 5 7ก็มา258อีกนะฮะอ๋อซ้ำกันอีกนะฮะ4 5 7นะ เป็น3ตัวบน มาดูงวดต่อไปกันครับงวดต่อไปนะ สูตรคำนวณได้ เลข8บวก3นะครับ8บวก3เท่ากับ11นะฮะ ได้12สิ12 11ถูกแล้วฮะ11นะ8 3ได้11นะฮะถูกแล้ว11เด่นตัวแรกคือเลข1นะครับ เด่นตัวที่2 1บวก2ได้1บวก1ได้2นะครับเด่นตัวที่3 2บวก2ได้4นะครับ เด่น1 2 4นะครับเด่นบนงวดถัดไปนะผลรางวัลงวดต่อมาออก2 8 6นะครับ2 8 6งวดนี้เข้าไปที่เลข2นะฮะ นี่หลักร้อยนะ สูตรนี้ไม่ปักหลักนะครับ เด่นบนนะครับแต่ก็ เดินดีอยู่นะครับทุกท่าน งวดต่อมาสูตรได้5บวก5นะครับ5บวก5เท่ากับ10นะฮะ เด่นตัวแรกของเราคือเลข0ครับเด่นตัวที่2คือเลข1นะครับ0บวก1ได้1เด่นตัวที่3 1บวก2ได้3นะครับได้เด่น0 1 3นะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาออก391นะครับ391นะครับงวดนี้ มา2ตัวนะครับงวดนี้มา2ตัวนะ1กับ3นะฮะ สูตรนี้ก็เดินดีเหมือนกันนะ2ตัวนะครับท่าน เรามาดูงวด16สิงหากัน16สิงหาคมได้9บวก9นะครับ9บวก9เท่ากับ18นะครับนี่ เด่นตัวแรกของเราก็คือเลข8นะครับเด่นตัวที่2บวก1ได้9นะครับ เด่นตัวที่3 9บวก2ได้11ได้1นะครับท่าน รอผลกันครับเรียบร้อยนะ วันที่ 16 สิงหาคมนะครับ เด่น 3 ตัวบนนะครับ 8 9 1 ครับ ดูว่าตัวไหนจะมานะครับ 8 9 1 ไม่ปักหลักนะครับ สถิตินี้มาครบทุกหลักเลยนะครับหลักหน่วยก็มีนะครับ หน่วย 2 3 งวดนะฮะ หลักหน่วยมี 1 2 3 4 5 6 7 งวดนะครับ หลักหน่วยมี 7 งวดนะฮะแล้วก็หลัก 10 อีก 1 2 3 4 งวดนะหลักร้อยอีก 1 2 3 4 5 งวดนะครับ ก็ไม่ปักหลักนะครับ สูตรนี้ยังไงก็ ใช้วิจารณญาณของท่านนะครับในการ รับชมนะครับในการนำไปใช้นะครับ เป็นผลจากการคำนวณเท่านั้นนะครับทุกท่าน ก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ